Unbox SmallRig นะครับสำหรับ กล้อง A7C Mark II นะครับ ต้องแกงเหล็ก SmallRig นะ โอเคออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ อันนี้ใส่อะไรขอดูถุงก่อนอ๋อโอเค ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอเค โอเค นี่ครับ นะมี แผ่นยางๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า M 2.5 น่าจะเป็นไซส์ของ ขนาดของตัวนี้แน่เลย ผมว่าเขาทำมาเพื่อตัวนี้ป่ะ อ๋อโอเคเนี่ยชอบ SmallRig ตรงนี้ครับ มี ไอ้ตัว เปลี่ยนอะมาให้เลยแล้ว ติดแบบแม่เหล็ก คือคุณสามารถถอดได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็แม่เหล็กนี้ก็โอเคไม่ผมใช้ gen แรกไม่หายนะ แต่ gen นี้เอ๊ะทำไมมันดูอย่างนี้จัง ทำไมมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมคิดว่าไม่หายหรอก มัน ตำแหน่งมันไม่ใช่อะไรปัดเราตกอะนะครับ ใส่ตรงก้น นะครับ พอใส่แล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างก็เนี่ยมีขั้นตรงนี้ นะครับ เพิ่มพื้นที่ให้นิ้วก้อยเรา เหมือนผมเนี่ยมือผมอ้วน ผมรู้สึกว่าพอดีพอดี เพิ่มพื้นที่ให้นิ้วก้อย สิ่งสำคัญ นะครับ ดูพื้นที่มากขึ้นนะครับ จะใส่ไมค์ใส่มอนิเตอร์อะไรเงี้ย แต่ผมชอบใส่ไมค์ตรงนี้ ผมรู้สึกว่าใส่ไมค์ข้างๆ แล้วมันดูแบบ มันดูโอเคอะไมค์ตรงกลางไม่รู้สิ แล้วแต่คนชอบเนาะ ผมไม่ชอบอะไรมันบัง ในการมองตรงๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนบน นะครับ ส่วนก้น นะครับส่วนข้างๆ ข้างๆก็ยังมีสกรูให้อีกนะ ความเจ๋งของเขาคือมีสกรูให้ด้วยด้านข้างนะครับ หลายไซส์เลย 1/4 อะไรพวกนี้นะครับ นี่ตรงก้นเนาะ นะครับ ด้านนี้คือด้าน ฝั่ง SD card ก็ยังมี อันนี้ผมซื้อที่ Shopee นะครับ ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านเนาะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ search เจอ นะครับ ส่วนใคร search ไม่เจอก็ Inbox มาแล้วกันนะผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับร้าน นะครับ ทุกคนลอง search คำว่า SmallRig ดูครับ ก็จะมี ของ A7C A7CR นะครับ ประทับใจครับ ด้วยความที่ ใช้แบรนด์เขาอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ